สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเนาะครับเนาะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านไพโรจน์เกษตรฟาร์มคือเก่าครับผม ครับ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมก็พามารับชมครับผมรุ่นที่สามเริ่มทยอยออกมาแล้วเนาะครับเนาะครับผมสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนของไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผมมีกับรุ่นที่สามพี่น้องครับผม รุ่นที่สามเริ่มทยอยออกมา ดูโลกแล้วครับผม ตัวอ่อนเริ่มออกมาแล้วครับผม เพิ่งออกครับผมเพิ่งออก แต่ก็มีไข่ที่ฟักก่อนนะครับเนาะครับผมเก็บรุ่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนั้นจะเก็บไข่ก่อนครับผม เก็บไข่ ล็อตแรกเนาะครับผมมันจะเก็บไข่วันแรกแล้วก็ เก็บมาผสมกันพี่น้องครับผมเก็บมาผสมกันครับผมสามวันเก็บครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม สามวันเก็บครั้งหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็คือเน้นเอาเอาตัวก่อนพี่น้องครับผมเน้นเอาตัวก่อนครับผม จะเพาะพันธุ์ขยายให้ได้เยอะๆนะครับเนาะครับผมแล้วค่อย ว่ากันเรื่องไข่เนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่สำหรับไข่เนาะครับเนาะครับผมถ้าพี่น้องอยากได้เนาะครับเนาะครับผมก็ มีแบ่งให้เนาะครับเนาะครับผมมีแบ่งให้แต่ก็อาจจะไม่เยอะนะครับเด้อครับผมก็จะ ขุดไข่เนาะครับเนาะครับผมรอบหน้าก็จะประมาณวันที่ สิบห้าพี่น้องครับผมสิบห้าสิบห้าเดือนที่จะถึงนี้สิบห้าเดือนหน้านี้ครับผม ก็สิได้ขุดไข่อีกครับผม ก็น่าจะได้เยอะอยู่ครับผมขุดรอบต่อไปเนาะครับเนาะครับผมก็น่าจะได้เป็น สองกิโลครับผม แต่ จริงๆแล้วนะครับเนาะครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ มุ่งเน้นครับผมมุ่งเน้นในการพัฒนาสายพันธุ์ตั๊กแตนนะครับเนาะครับผมมุ่งเน้นในการพัฒนาสายพันธุ์ตั๊กแตน เน้นการพัฒนาครับผมเน้นเน้นเน้นโตเนาะพี่น้องเนาะครับผม เฮาเฮ็ดให้ตัวใหญ่ได้ส่ำใดครับผมทำให้ตัวใหญ่ได้แค่ไหน จะยิ่งมีราคาเนาะครับเนาะครับผม เราจับขายตัวละบาทครับผมตัวละบาท เก็บไข่สองรอบพี่น้องครับผม เก็บไข่สองรอบสามรอบเนาะครับเนาะครับผมแล้วก็จับขายครับผมขายตัว ตัวติดไข่เนาะพี่น้องเนาะครับผมตัวติดไข่ครับผมไข่ทุกตัวถ้าเป็นตัวเมียนะครับ รับประกันคุณภาพไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะพี่น้อง สำหรับช่วงนี้ครับผมรุ่นที่สามก็เริ่มทยอยออกมา ขีดหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้หนึ่งขีดเนาะครับเนาะครับผม ครั้งนี้เพาะขีดหนึ่งพี่น้องครับผมฟักหนึ่งขีดครับผม หนึ่งขีดก็โอ้ก็ได้หลายพันตัวเลยพี่น้องครับผม มันไม่ใช่น้อยๆเนาะครับเนาะครับผมไข่ตั๊กแตนหนึ่งขีดครับผม แล้วก็มี ล็อตนี้ฟักฟักไว้สามขีดเนาะพี่น้องเนาะครับผม ชุดที่สามฟักไว้สามขีดครับผม คือที่เลี้ยงให้พยายามเป็นรุ่นต่อรุ่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมเก็บชุดหนึ่งก็ต่อชุดหนึ่ง ต่อไซต่อได้สามชุดเนาะพี่น้องเนาะครับผมไข่ก็เพาะเพาะได้สามชุดครับผมให้ ไล่ๆกันครับผม ครับใครเลี้ยงตั๊กแตนเนาะพี่น้องครับผมใครที่เลี้ยงตั๊กแตนก็ต้องคิดการตลาดไว้นำด้วยครับเด้อครับผม ไม่ใช่จะรอแต่พ่อค้าแม่ค้าคนกลางเลยพี่น้องครับผมพ่อค้าแม่ค้าแมลงทอดนะครับเนาะครับผมหลายพื้นที่ครับผมช่วงนี้ก็กำลัง เลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผมหลายพื้นพื้นที่ก็ขยายออกไปเรื่อยๆครับผมการเลี้ยงตั๊กแตนครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็ใกล้หมองใดเพิ่นก็รับหมองนั้นเนาะครับเนาะครับผมตรงไหนใกล้ก็รับตรงนั้นครับผม เราก็คิดการตลาดเผื่อไว้ด้วยเนาะครับเนาะครับผม การจับตัวขายเองขายตัวสดหรือว่าเราจะทอดขายเนาะครับเนาะครับผมแมลงทอดตลาดนัดคลองถมบ่พอกันพี่น้องเอ้ยครับผม เมื่อวานนี้ก็มีคนมาขอซื้อเนาะพี่น้องเนาะครับผมขอซื้อตัวสดแต่ไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ยังบ่ขายพี่น้องครับ เพราะว่าต้องการจะขยายพันธุ์ก่อนครับผมต้องการจะเก็บไข่ก่อนเนาะครับเนาะครับผม ทางฟาร์มเนาะครับเนาะครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็มีทั้งพันธุ์ไทยเนาะครับเนาะครับผม พันธุ์ไทยแท้เนาะครับเนาะครับผมหวายขาเหล็กครับผมมี สามสายพันธุ์พี่น้องครับผมที่รวมกันอยู่ครับผมเลี้ยงอยู่ผสมกันเนาะครับเนาะครับผมก็มีสี่สายพันธุ์เลยพี่น้องครับผมหวายขาเหล็กเนาะครับเนาะครับผมปลาทังก้าครับผมแล้วก็โมจีน ครับโมจีนแล้วก็สายพันธุ์ไทยแท้เนาะครับเนาะครับผมพันธุ์ไทยแท้ พยายามครับผมพยายามผลิตตั๊กแตนสายพันธุ์ผสมออกมาเนาะครับเนาะครับผม ครับ โอ้เป็นตะเบิ่งพี่น้องครับผมโอ้ออกมากันเยอะเลยครับผม อันนี้คือชุดสามเนาะครับเนาะครับผมวันแรกของการลืมตาดูโลกของชุดที่สามครับลูกตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผมตั๊กแตนครับผมบางคนเป็นคอมเมนต์ถามเนาะครับเนาะครับผมก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนาะครับเนาะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านครับผมแต่บางทีไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ขอ ขอตอบรวมทีเดียวเนาะครับเนาะครับผมคันสักกัดที่เป็นการกดกดหัวใจเนาะพี่น้องเนาะครับผมกดหัวใจกดไลค์ตอบแทนคำขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพราะว่าช่วงนี้งานหลายพี่น้องเอ้ยครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มนะครับเนาะครับผมมดอันหนึ่งต่ำอันหนึ่งพี่น้องเอ้ยทำงานบ่ได้มีมือหยุดมือหย่อนนะครับผม ครับ ครับก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับเนาะครับผมในการรับชมคลิปของไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผมขอบคุณคอมเมนต์ครับผมมีค่าทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะครับผมที่คอมเมนต์ให้ไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ ขอพาพี่น้อง จบคลิปด้วย การชมเนาะครับเนาะครับผมการรับชม ลูกตั๊กแตนครับผมชุดที่สามลืมตาดูโลกแล้วเนาะครับเนาะครับผมนี่ครับผมกำลังโผล่ขึ้นมาครับผม ตัวขาวๆอ่อนๆนี่คือ ฟักวันนี้ทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะครับผมไม่เกินสองชั่วโมงครับผมตั๊กแตนนี่สิเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับเด้อครับผมหลังจากที่ฟักออกมาแล้วสองชั่วโมงครับผม จะเป็นตัวลูกสีดำนะครับเนาะครับผมตัวน้อยๆครับผมคือมดดำนี่ครับผม <laughs> ลางคนเพิ่นว่าโอ้ยนึกว่ามดเพิ่นว่าบ่แม่นมดนะครับมีแต่ลูกตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผม ครับเอาก็เจอกันใหม่ชุดหน้านะครับเด้อครับผมคอมเมนต์เข้ามาถามด้วยครับเด้อครับผมสำหรับคนที่จะเลี้ยงตั๊กแตนหรือว่าโทรสอบถามได้ที่เนาะครับเนาะครับผมศูนย์หก สองครับผมศูนย์หกสอง สามหกเก้า เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผม ศูนย์หกสอง สามหกเก้า เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมคอมเมนต์เข้ามาถามกันเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม เพื่อจะเป็นกำลังใจของไพโรจน์เกษตรฟาร์มต่อไปเนาะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ